หมอนา ล้างพิษกาย สลายพิษใจ มีของดีมาฝาก ไปดูกันค่ะ วันนี้หมอนาจะมาไขความจริงบางอย่างเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ว่าทำไมโรคเรื้อรังจึงรักษาไม่หาย และต้องทานยาเคมีตลอดชีวิต ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ แปดสิบเจ็ด ปุตตะตสูตร กล่าวไว้ว่า เหตุที่ทำให้คนป่วยมีแปดประการ หนึ่งในแปดประการนั้นก็คือกรรม กรรมไม่ได้หมายถึงเฉพาะกรรมในอดีตเท่านั้น หากยังหมายถึงกรรมในปัจจุบันด้วย เช่น พฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง ก็ทำให้เจ็บป่วย ดังนั้นการแก้ปัญหาของโรคที่เกิดจากกรรม ต้องแก้ทั้งกรรมปัจจุบันและกรรมในอดีตด้วย การแก้โรคกรรมที่มีสาเหตุจากกรรมในปัจจุบัน เช่นมีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ถูกต้อง ก็ต้องปรับพฤติกรรมสุขภาพให้ถูกต้องตามธรรมชาติของร่างกาย หรือถ้าโรคกรรมเกิดจากกรรมในอดีตก็ต้องไปสื่อกรรม หาเจ้ากรรมนายเวรให้รู้ชัด ดังตัวอย่างต่อไปนี้
ปัญหาชีวิตคืออะไร
คือเป็นภูมิแพ้แล้วก็เหนื่อยใจสั่นร้อนวูบวาบแล้วแล้วปากเป็นแผลหมอบอกว่าเป็นเชื้อรารักษาไงก็ไม่หายด้วยค่ะค่ะ
เคยแท้งหนึ่งคน
ค่ะ
รับขันหนึ่งขันนานมาแล้ว
ค่ะ
ใจสั่นด้วยทานข้าวไม่ได้ด้วย มีอะไรวิ่งอยู่ในตัวด้วย ปากเป็นแผลร้อนท่านเทวดา เกี่ยวกับเด็กและเกี่ยวกับวิญญาณอื่นอีกบ้างหรือเปล่า
มีเด็กใช่ไหมท่าน
หนึ่งแท้ง
ถ้ามีเด็กนั่นแหละนะ ก็อย่าหวังแหละครับจะมีความสุขหนาแหละท่านแล
สรุปแล้วทั้งหมดเป็นเรื่องเด็กเพียงหนึ่งเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
หากท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ